โอ้ คุบมั่วได้เสยพี่น้อง คุบมั่วได้นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หาแมงกัดเต่าค่ะพี่น้อง พออีกแล้ว หลุดมือ หลุดมือ บ่หลุด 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 เกือบหลุดพี่น้อง นี่ค่ะ ทั้งแมงกัดเต่าทั้งเขียด แต่ว่าเขียดได้บ่ค่อยหลายค่ะ บ่เห็นหุง บ่เห็นเลย แต่แมงกัดเต่านี่หลายอีหลีค่ะพี่น้อง ถ้าใส่วิงนี่บอกเลยว่าได้หลายกว่านี้ 3-4 เท่าพุ้นค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง channel ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินตามธรรมชาติค่ะ มาจับเขียดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซึ่งทีมงานอยู่พู้นผู้หนึ่งค่ะ พู้น แย่งไปพู้นละ พอได้มีหมู่ค่ะเนี่ย เอา เดี๋ยวเราถึงขออนุญาตนะคะ เสียงแหบค่ะพี่น้อง ไอ ไอแล้วบัดทีนี้มันเป็นเจ็บๆ คอไหม ตื่นขึ้นมาเสียงเป็นแบบนี้นะคะ เอา ป่ะเฮา จับเขียด จับเขียดพี่น้อง น้ำบ่ทันบกค่ะ ยังหลงเหลือเสยพี่น้อง เฮากะหาอยู่หากินตามธรรมชาติอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง เอาปะ นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเขียดคือบ่ค่อยมีพี่น้อง บ่เห็นเลยเด้ คลิปนี้น่าจะเป็นนะคะ ถ้าอร่อยลั่นทุ่งบ่จับก็คือสิมาถ่ายคลิปเพิ่นจับเขียดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตย่างลงไปหาเพิ่นก่อน โอ้ แมงกัดเต่าหลายเลยพี่น้อง เพิ่นอยู่เพิ่น เขียดเริ่มน้อยถอยลงแล้วพี่น้อง ต่างว่ามาถ่ายคลิปเพิ่นจับเขียดแล้วก็สิอุดหนุนเพิ่นนะพี่น้อง ไปเห็นจั่งสิเอาเด้อพี่น้อง บ่เห็นก็บ่เอาค่ะ <laughs> เอา ขึ้นละเฮา พู้น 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 เหลืออีกตัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่เห็นตัวหนึ่งค่ะ ย่างมาเห็นเขียดตัวเดียวค่ะ เอาย่างไปเรื่อยๆ เห็นก็เอา บ่เห็นก็บ่เอาเท่านั้นล่ะพี่น้อง เนาะ นี่พี่น้อง มาถ่ายเพิ่น โอ้ แมงกัดเต่าหลายคัก คันเพิ่นบ่แพงอยากเอามาสอนอยู่พี่น้อง อยากมาสอนอยู่ หลายแฮง ได้ดูนี่ ได้หลายมาได้เบิ่งนะ
เนี่ย
หัวกะมาเตะ นี่พี่น้อง หัวกะมา มีออเดอร์ไป แม่ง
โอเคอะ
เออ
บ่แล้ว
ข่อยเอาก็ได้เจ้าจับเหรอ
โอ้มึงเฮ็ดกับนี่
บ่ข่อย เอาไปให้พ่อกินไหม เอามื้อนี้เลยไหม นี่พี่น้อง หลังจากเขาจับ เขียดแล้วเขาก็มาจับแมงกะเต่าค่ะพี่น้องจอบแมงกะเต่าค่ะ เสร็จละ แมงกะเต่าหลายหลายพี่น้อง จับแมงกะเต่าเด้อ มาเนี่ย มาเก็บมาเก็บมา เดี๋ยวจะเอาตัวให้เบิ่งค่ะ จับเอาได้ค่ะพี่น้องลอยต้องลองเต็ม น้ำเลย นี่ค่ะพี่น้องแมงกะเต่าค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง จับแมงกะเต่าแทนเขียดค่ะบัดนี้ ไหนครับ โอ้ย สาสิคุบท่านเสียแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่ทันมันพี่น้องมันเร็วคักนี่เลย ฉันได้ไปเร็วได้เร็วดีใช่ไหมกะเต่า อันได้สอนคือสิดีพี่น้อง บ่ทันเพิ่นค่ะ เพิ่นแล่นไว เดี๋ยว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 เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นน่ะ โอ้ยได้แล้วหลุดพี่น้องโอ้ได้แล้วได้แล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะ จับเอาพี่น้องจับเอา สอนมาได้ก็จับเอาเนี่ยเฮา หุ่นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ จับเอาพี่น้องจับเอาค่ะ หลายแห้งพี่น้องก็จะได้จับเอานี่ เขาหลายแห้ง จากมาท้ายเขียดไกลเป็นมาท้ายจับ แมงกะเต่าเด้อบาดทีนี้พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินตามธรรมชาติค่ะพี่น้องนั่นเห็นไหมคะ โอ้ ขุบหัวได้เสยพี่น้อง ขุบหัวได้นี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ เออเออเออ หาแมงกะเต่าค่ะพี่น้อง พออีกแล้วเออเออเออ หลุดมือหลุดมือ บ่หลุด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  เกือบหลุดพี่น้อง นี่ค่ะ ว้า เขียดหน่อยก็อัน แมงกีเต่าแมงกีเต่าหลายก็ได้พี่น้องบาดทีนี้ ขออนุญาตหาแมงกีเต่าด้วยค่ะ เอามาพี่น้องมาเฮา มาหาแมงกีเต่าแทนเขียดค่ะมื้อนี้ หลายคักหลายแน่พี่น้อง คุบกับบ่ทันค่ะ เขาก็อยู่บริเวณข้างๆ เฮานี่ล่ะ เฮาก็จับเบิ่ง เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วพี่น้อง โอ้ย คุบบ่ทันเขาไปก่อน เขาลงเลิกน้ำเลิกค่ะพี่น้อง เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวอร่อยลั่นทุ่งขออนุญาตเด้อค่ะ จับแมงกีเต่าก่อนนะพี่น้องเด้อ จั่งมาลุ้นไปนำกันว่าอร่อยลั่นทุ่งสิได้หลายปานใดค่ะ ข่อยก็กำได้นี่แหล้ว กำเอานี่แหล้ว หาง่ายกว่าเขียดอีก นี่แหละพี่น้อง เฮาก็วนๆ เวียนๆ อยู่ นั่นๆๆ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อุ๊ย พอแต่เขาเห็นแสงไฟเฮา เขาสิหลีตัวพี่น้อง อร่อยลั่นทุ่งก็เห็นซะแล้ว นั่น เห็นแล้ว นี่ เอาสิให้ผลงานให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าได้หลายปานใดแล้ว พี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ จับต่อไปค่ะ ได้ส่ำนี้ละ โอ้ เออ เออ หนีซ้ำ กำอยู่กับมือก็เสียไหม โอ้ย พี่น้อง สาสิได้แต่ละโตค่ะ ยากกว่าจับเขียดอีก ภารกิจของเรามื้อนี้จับแมงกะเต่าค่ะพี่น้อง จับแมงกีเต่าค่ะ จับถืก คุบถืกอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเสีย งงคือกัน คุบถืกแต่ว่าเสียไหม ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว โอ้ย เราสิได้แต่ละตัว โชว์ผลงานอีกรอบหนึ่ง โอ้ พี่น้อง แมงกัดเต่าออกลูกทางหลัง โอ้ เทิง คือสิได้หลายยี่ห้อแท้เนาะมัน เทิงแมงกัดเต่า ตั้งใจจับอีหลีได้ ได้หลายเติบเลยดิ เกือบ 20 พอดีคราวเดียว จับยากกูดิ 20 ก็ถือว่าได้หลายอยู่ ความพยายามของข่อยสูงครับ โอ้ย พี่น้อง มันดีดนิ้วเอาแล้วลั่นทุ่งค่ะ แต่สิมีเสียงบ่ได้ฮอดมื้ออาจสิพากย์เสียงเอาก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเสียงแหบค่ะ ฟังบ่รู้เรื่อง ไป ดำเนินการต่อไป ได้ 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 จังได๋ก็ต้องได้เอาใส่ละ คือเสียพี่น้อง ได้พะนะ หาคุบแล้วก็บ่เห็น เสียออกจากมือ ได้ของแท้นี่ตัวนี้ เลอะ โอ้ พี่น้อง ลำบากเลย จับแมงกัดเต่า มันดีดนิ้วดีดมือไหมคะ สาวสิถ่ายบ่ทัน อาจสิวินเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็หาไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสิพ้อ เฮาก็เบิ่งว่าเขาอยู่ซื่อใด เฮาก็คุบเอา คุบไปคุบมาเริ่มเก่งแล้วพี่น้อง ก็สิเลี้ยวหาวนหม่องเก่าแหละพี่น้อง วนที่เดิม ป๊าดพี่น้อง แมงกัดเต่าสามตัวเฮียงกันอยู่ซื่อนี่นะ นี่ค่ะ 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 นี่พี่น้อง นั่นๆ มาเลย เดี๋ยวเด้อ คุบกันแป๊บนึง โอ้ ได้ตัวเนาะพี่น้อง โอ้ อย่างน้อยเขาก็ได้ตัวหนึ่งวะ ได้แล้วพี่น้อง แมงกัดเต่าหลายค่ะ เฮ้ย ได้จับเอา เขียดบ่ค่อยมีปานใด เขียดเริ่มหมดแล้วค่ะ แมงกัดเต่าหลาย ขอแมงกัดเต่าหน่อยก่อน หลายแฮงอีหลีค่ะ หลายจนจับเอาได้แล้ว คือเอาโลดแล้ว เคยมีไผจับอยู่บ่คะ ส่วนมากเขาก็บ่แม่นสอนบ่ เอาแล้วนั่นถือแล้ว จับ นี่ค่ะ เอาเดี๋ยวเบิ่งผลงานอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง แมงกัดเต่าออกลูกข้างหลังค่ะ จับเอาทีละตัวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง อร่อยลั่นทุ่งมา ที่แรกตั้งใจว่าสิมาจับเขียด แมงกัดเต่าหลาย ขออนุญาตจับแมงกัดเต่าค่ะพี่น้อง เอา เปลี่ยนแนวจั่งสิไปถ่ายเขียดให้พี่น้องเบิ่งนำมันพ่อใหญ่หนุ่มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไป เฮาไปต่อค่ะ จับผู้เดียวค่ะพี่น้อง จับผู้เดียวค่ะ พี่น้องเนี่ย จับยากคัก เจ็บมือเขาเด้ค่ะ เขาสอนเอาข่อยจับเนาะ อันใดมันสิได้ไวกว่ากันก็สิสอนหมดแล้วพี่น้อง อันนี้มันจับเนาะ เสียงแหบเสียงแห้งเบิดค่ะพี่น้อง ตากหมอกซุมื้อโพดได้บุ ร่างกายปรับตัวบ่ทันค่ะ บ่ได้ไข้เด้พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแบบหวัดลงคอนี่ล่ะ อาการหวัดลงคอนี่ล่ะ แมงเข้าดัง โอ้ มันไปไสจักเทื่อพี่น้อง งุ้มแต่อยู่หม่องเดียวนี่ล่ะ หลายเนาะ เอาแต่หม่องเดียวนี่ล่ะ วนไปวนมานี่ล่ะเฮา นี่พี่น้อง นี่ค่ะ หม่องเดียวมันก็หลาย เฮาก็บ่ต้องไปไส อยู่หม่องเก่านี่ล่ะ วนไปวนมานี่ล่ะเฮา หาอยู่หากินตามธรรมชาติค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาจับเทิงเขียดเทิงแมงกัดเต่านะคะ ก็เว้าง่ายๆซะ หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะ พ้ออีหยังก็เอานั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะคะ สรุปแต้มนะคะ ได้หลายปานใดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนั่งลงในบาทกันพี่น้องเด้อ เอา นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่นะคะ ไปจับแมงกัดเต่ากับจับเขียดนะคะ ก็ได้ผลงานก็มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง เอา พ้ออีหยังก็เอานั่นเนาะ ได้สองยี่ห้อเลยค่ะพี่น้องนี่ เทิงแมงกัดเต่าเทิงเขียด แต่ว่าเขียดได้บ่ค่อยหลายค่ะ บ่เห็นหุง บ่เห็นเลย แต่แมงกัดเต่านี่หลายอีหลีค่ะพี่น้อง ถ้าใส่วิงนี่บอกเลยว่าได้หลายกว่านี้สามสี่เท่าพุ้นค่ะ เอาพี่น้อง คลิปหาอยู่หากินก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาจับเขียดจับแมงกัดเต่าค่ะ ไป กลับบ้านมาที่นี่เฮา โอ้ ของมานี่ดีพี่น้องนี่ มัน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  ไป